สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ก่อนอื่นก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีครับพบกับช่อง
ไปดู
ไปดูนะครับตอนนี้แอดจีเจอยากไป ที่ไหนเอ่ย
เซเว่น
จะไปหาอะไรอีกแล้ว
ช็อกโกแลตใบดู
ช็อกโกแลตไดบูดูไบเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมันคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวแปลงร่างเป็นซานตาคลอสก่อนนะครับวันนี้วัน Merry Christmas นะครับ เอ้ยหนาวจัด มาแล้วครับซานตาคลอสแอดจีเจมาลุกขึ้นยืนไปได้แล้วเราจะไปเซเว่นกัน เราไปกันเลย พร้อม ซานตาคลอสแปลงร่างก่อน แปลงร่าง ไปก่อนนะเจ้ามีสุข เราจะไปหาช็อกโกแลต เจ้ามีสุขอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเจ้ามีสุขหาย
อย่าไปเรียกมันเดี๋ยวมันรู้
อ๋อเดี๋ยวเจ้ามีสุขอยู่ข้างในเนาะโอเค แอดจีเจต้องแอบไปใช่ไหม
ดูหน่อยปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
แอบไป ใช่ไหมครับไป ตอนนี้เราก็หนี เจ้ามีสุขไปเที่ยวเซเว่นกันนะครับ เจ้ามีสุขอยู่ไปนะครับ
ไม่เจน
ไปละ
เอากระเป๋าตังค์
เราจะไปไม่เป็นไร เราจะไปหาช็อกโกแลตดูไบนะครับ ไปกัน
ไม่เอากระเป๋าตังค์เหรอ
เดี๋ยวตังเรา ต้องถามแม่ก่อน
โอ้ทันทู
ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มนะครับ
สี่
จะ5 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้
ป่ะ
ช็อกโกแลตดูไบ
ไม่ไปเอาเงิน
เราลืมทุกอย่างเลย โทรศัพท์ก็ลืมออกมา ในสุดเราก็มาถึงเซเว่นอีเลเว่น สาขาไหนนะครับแอดจีเจ
ไม่เอานะ
แม่ออนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยช็อกโกแลตดูไบไดบู
ไม่รู้ว่าลงอย่าง
โอ้ทำไมเงียบจังเลยไม่มีรถลงมาเลยเนี่ย อะไรนะสาขาอื่นบอกว่า 4-5 ทุ่มเหรอครับ สาขานี้ไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะลงตอน5 ล้าน
เราจะรอจนถึง5 ทุ่ม หนาว เราไปดูกัน เที่ยงคืนก็จะรอนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ช็อกโกแลตดูไบจะมีหรือเปล่าซานตาคลอสมาเยือน อ้าวไม่เปิดรับละ มาไหมครับเนี่ยดูไบผมอะ มายัง รถมายังเหรอ
รถมาแล้วแต่มาของไม่มี
ของไม่มีเอา รถมาแล้ว
วันนะพี่
ฮะ
แต่สั่งไปเยอะเลยนะแต่มันลงวันเมื่อวานลงแค่2เองวันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับ
ดังกันอ่ะ ดังแล้ว
อะไรจะดังขนาดนั้นเลย ช็อกโกแลตไดบูช็อกโกแลตดูไบ สรุปไม่มีเนาะ
เจ้า
เนี่ยซานตาคลอสมารอจน
เราดูวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นี่มาแล้วค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะมา โอเค ไปงั้นกลับบ้านกัน สู้ รอเลย อดนะครับวันนี้ ต้องรอพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีมาหรือเปล่า เราต้องมาลุยตอน5 ทุ่มไม่หลับไม่นอนเลยนะครับสำหรับ LTJ เอาละ ตามไปดูด้วยนะครับ วันนี้ ดูหน้าสิเศร้าไหม ลงแล้วแต่ไม่ได้ต้องตามล่าหา ช็อกโกแลตดูไบตามมา10 สาขานู่นแล้ว โอ้น้ำตาซึมเลยนะครับ LTJ
อะไร
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สู้ต่อไป สวัสดีครับ อยากลองไปดูสาขาต่างเขต จะลองไปจริงครับ เอาไงดี ถ้าไม่เจอก็ ค่อยว่ากันเนาะ เอางั้นนะครับ งั้นเราไปลุยกันเลย สาขาสันกำแพง ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ สาขาสันกำแพง ออนใต้นะครับ ช็อกโกแลตดูไบจะมีไหมครับสาขาสุดท้าย ถ้ามีคือมีนะครับสำหรับ LTJ มีก็คงดีใจน่าดู เป็นแหล่งรวมชุมนุมวัยรุ่นโอ้วัยรุ่นเยอะช็อกโกแลตดูไบจะมีให้เราไหมเนี่ย วัยรุ่นอาจจะกินไปหมดแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันเลย เราไปดูสาขานี้กัน ไปเข้าไปดูสาขานี้กัน มีไม่มีนี่ไงถามพี่สาวสิลูกไปถามเลยพี่ครับมีไหมครับ นี่ไงถามพี่เขาดิ มีไหมมีไหมหาดูเองนี่ถามพี่ชายเลย พี่ครับมีช็อกโกแลตดูไบไหมครับ
อ๋อใช่ดูไว้
ไหนครับมีนะโอ้โหหามา10 สาขาสาขานี้ เอาทั้งมีกี่อันครับ
เหลืออยู่อันเดียวครับ
เหลืออยู่อันเดียว
มันมาอยู่สองอันครับ
มา2 คนเอาไป1แล้วเหรอ อุ้ยเรามาทันดีใจไหมครับ ไปกันได้เย่ก่อน เย้ช็อกโกแลตดูไบ ในสุดสาขามาไม่ทัน ไหนดูสิช็อกโกแลตดูไบเป็นไงเนี่ย อุ้ยยิ้มเลยซานตาคลอสให้พรแล้วดีใจไหมใส่หมวกซานตาคลอสก่อน ใส่หมวกซานตาคลอสก่อน <laughs> ไปจ่ายตังค์เลย เอาเงินไปจ่าย แต่มาหยอดตู้นะครับ มาดู ช็อกโกแลตดูไบละ โอ้โห ไปช็อกโกแลตดูไบหมดแล้วแค่นี้นะ
ไม่ได้วิ่งเลยเนาะ
ได้ละ bye bye ละ เอาหนูลงรถก่อนเลยครับแล้วก็เดินไปหาแม่ พ่อเปิดไฟไว้ให้แล้ว ดีใจไหมครับไปเซอร์ไพรส์ ไปได้ โอ้โหเซอร์ไพรส์นะครับ
งมมาแม่
โอ้โหดีใจไม่หลับไม่นอนจะเที่ยงคืนเลยนะครับซานตาคลอส
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ
ลุงซานต้้า
ซานตาคลอส
ขอโทษลุงซานต้า
ไหนขอมาดูใกล้ๆหน่อยสิมันไงช็อกโกแลตดูไบแกะให้ดูเลยครับ ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ยิ่งกว่าหาหมึกกรุบอีก
เหนื่อยใช่กับซานตาคลอส ไม่หลับไม่นอนตาเขียวหมดแล้ว
เป็นรูปหัวใจเหรอเนี่ย ช็อกโกแลตดูไบเหรอทำไมถึงเรียกช็อกโกแลตดูไบหรือว่าตั้งเองครับ
มันมาจากดูไบ
ฮะมันมาจากดูไบ โอ้โธ่
ไว้ได้ที่ไหนนะ
จะกินเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห มีอะไรยืดๆด้วยเนี่ย
เป็นคำเอาติดไว้เป็นกาว
เอ้าเป็นกาวที่ไหนแล้วมันคาราเมลหรือเปล่าลูก
เป็น น่าจะคาราเมล
เป็นกาวกินได้
เอารีวิวการกินอีก โอ้โหหายากมากช็อกโกแลตดูไบหามากี่สาขาแล้วครับ
10
10แล้วโอ้โห
โอ้ย
ไหน มันคืออะไรข้างในคาราเมลเหรอหรือว่า
ถั่วพิสตาชิโอ
ถั่วพิสตาคิโอ คืออะไรเนี่ย
หวาน
หวานเจี๊ยบมันคือน้ำตาลหรือเปล่า แม่ลองชิมสิ คืออะไร
ไม่กล้าแย่งให้พ่อชิมเลย
ไม่เอา ไหนขอดมหน่อยสิ อ๋อ มันคือช็อกโกแลต สอดไส้หวานคาราเมล โอ้โหฟินเลยนะครับ โอ้ อร่อยจริงๆนะครับ กว่าจะค้นเจอแล้วก็มีอันเดียวนะครับสาขานี้ หมดไปหนึ่งมาสอง เกือบไปแล้วมีวัยรุ่นเต็มหน้าด้วย โอเคฝากกด Subscribe แชร์หรือกด Super Thanks ให้กับทางช่อง
Tampaidoo
ด้วยนะครับสวัสดีครับ อ้าวถ้าสวัสดีตอนปิดทำยังไง ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ